เรื่องเล่า เสียงเคาะจากห้องข้างๆ เสียงฝนตกเบาๆ กลางคืนในเมืองเล็กๆ แห่งหนึ่ง นักเขียนหนุ่มชื่อกรเช็คอินเข้าโรงแรมราคาถูกติดถนนสายเก่า โดยความตั้งใจว่าจะใช้ที่นี่เป็นแรงบันดาลใจในการเขียนนิยายสยองขวัญเล่มใหม่ โรงแรมนี้ไม่มีอะไรพิเศษ แค่เงียบ เหงา และเก่า เหมาะกับการเขียนนิยายผีสุดๆ ห้องพัก หมายเลข สองศูนย์หก พื้นไม้ลั่นทุกย่างก้าว ผนังบางจนได้ยินเสียงคนเดินข้างห้อง ช่วงกลางดึกขณะที่เขากำลังเขียน ก่อนสะดุ้งเบาๆ เมื่อได้ยินเสียง ตึก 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 เคาะมาจากผนังข้างตัว ตอนแรกเขาคิดว่าเป็นเสียงจากแขกห้องข้างๆ อาจเป็นการเคาะธรรมดาจึงไม่ใส่ใจ จนคืนที่สอง เสียงเดิมก็ดังขึ้นอีก แต่คราวนี้มีจังหวะที่ชัดเจน เหมือนกำลังสื่อสารอะไรบางอย่าง เหมือน รหัสมอร์ส หรือผมมโนไปเอง เขาเปิดเว็บค้นหารหัสมอร์ส และเริ่มจดทุกจังหวะที่ได้ยินจากผนังข้างห้อง บันทึกไว้ในสมุดโน้ต ทั้งที่พยายามบอกตัวเองว่า แค่บังเอิญ ตึก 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 เว้นวรรค ตึก คืนที่สามเสียงเคาะดังต่อเนื่องนานเกือบ ยี่สิบ นาที ก่อนเริ่มอิน เขารู้สึกเหมือนกำลังรับสารบางอย่างจริง ๆ จึงตั้งใจถอดรหัสเต็มตัว ผลลัพธ์ที่ได้คือคำว่า help เขาเริ่มใจสั่น มันคือเรื่องจริง หรือแค่อารมณ์ศิลปินกำลังเพ้อ ก่อนลองเคาะกลับไป ยังลังเล เคาะต่อไปว่า Who are you? ทันใดนั้นเสียงเคาะจากอีกฝั่งก็ตอบกลับมาทันที รัวและแรงขึ้น ไม่ใช่เสียงบังเอิญแน่ มันฝังอยู่ มันตอบผม เขาถอดรหัสตลอดคืนนั้น และได้คำตอบว่า Prisoner Room สองศูนย์เจ็ด I'm still here. ก่อนเริ่มขนลุก เขาอยู่ห้อง สองศูนย์หก แล้วห้อง สองศูนย์เจ็ด คือห้องข้างเขา เขารีบลงไปถามพนักงานต้อนรับตอนเช้า ขอโทษครับ ห้อง สองศูนย์เจ็ด มีใครพักอยู่ไหม พนักงานชะงักไปเล็กน้อยก่อนตอบว่า ไม่มีค่ะ ห้องนั้นปิดไปนานแล้ว ตั้งแต่เกิดเหตุ ก่อนถามต่อ เกิดเหตุอะไรครับ พนักงานตอบเสียงแผ่ว เมื่อ สี่สิบ ปีก่อน โรงแรมนี้เคยเป็นเรือนจำ ห้องนั้นเคยเป็นห้องขังของนักโทษประหาร ไม่มีใครอยู่ได้เกินคืนเดียวเลยค่ะ ก่อนหน้าซีดเผือด กลับขึ้นห้อง รีบเช็คโน้ตของตัวเอง รวบรวมรหัสทั้งหมดที่เคยได้ยิน เขาถอดรหัสต่อเนื่อง และได้ประโยคใหม่ Don't leave me, I'm waiting. เขาพยายามนอน แต่ทุกครั้งที่หลับตาจะได้ยินเสียงกระซิบจากกำแพง เสียงหายใจ เสียงโซ่กระทบพื้นเบาๆ ผมไม่รู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไร แต่ผมรู้ว่ามันไม่ได้ต้องการฆ่า มันแค่อยากจะมีคนฟัง ก่อนเช็คเอาท์เขาเดินไปแตะกำแพงที่เคยได้ยินเสียงเคาะ แล้วเคาะเบาๆกลับไปหนึ่งครั้ง ไม่มีเสียงตอบรับ แต่เมื่อเขาหันหลังเดินจากไป เสียงเคาะก็ดังขึ้นอีกครั้ง พร้อมเสียงกระซิบแผ่วเบา ขอบคุณที่ฟังฉัน